เรากายพุ่นโนนาเราพุ่น
นี่ก็อุ้ยแล้วก็อุ้ยตั้ง เห็นรถพจอดบันอวยมาห้องบ่เห็น
เอาแม่เอาหน่อไม้เอาหน่อหน่อไม้เอามาเบิ่งหน่อย
หน่อไม้บ้านเราอันนี้ค่ะ
อืม <laughs> มาใหม่ๆนะครับอาเพิ่นไปหามาหน่อไม้ หน่อไม้เขาแม่นบ่ โอ้หน่อใหญ่ๆเป็นตะแกรงขนาด
หน่อไม้เขา
<laughs>
หน่อไม้ลายอันนี้
เรียกว่าหน่อไม้เขา
นี่แหละอยู่บ้านเฮามันบูอยากกินก็เว้าไป
เห็ดก็มีนะ
พอได้อยากได้กินนะครับ
เห็ดตู้เย็นให้ได้พ่อมาเบิ่งเวไก่นะคะ
ไปหาหน่อไม้ลัดแรง ยามมื้อแลงพอได้กินอยู่ <laughs> บ่ได้ซื้อ <laughs> อยากหยังก็หากินเอา อีสานบ้านนา
อันนี้ของปลูก
ในเฮ็ด
อีสานบ้านนาบ่แม่นอีสานบ่เจ้าได้
ในเฮ็ดมาพร้อม
อีสานบ่เจ้าที่หาทหาร
เฮ็ดปวกตับ
เห็ดก็มีหวายก็เอามา มียอดหวายด้วยโอ้ยเก็บ
อืม
หวายคุดๆเอาหวายในหนองน้ำเฮา
เออมุ่นเข้าไปเหยียบเบียไหมเบียตอกอยู่ทางที่มันเป็นเสือดิ
นี่หน่อหวายอันนี้คือหน่อหวาย
<laughs>
จะเอาแกงใส่ไก่
โอ้มีหน่อไว้แกงใส่ไก่อืม
เพราะที่นี่ไก่ก็เยอะ
แกงใส่ไก่พร้อม
หน่อหวาย
หน่อไว้ หวายป่านะครับพี่น้องเอาดูหวายป่าดูหวายป่า หวายป่านะครับเนี่ยหวายป่านะครับ เอามาจาก จากใส่เฮือ
จากหนอง
จากจากหนองเนาะหนองหนองหนองชัยวานบ่ เสียดายบ่ได้ไปถ่ายตอนเพิ่นไปเก็บนะครับอันนี้มาลัดเอาอยู่
อันนี้พักฟังจะเอามาปลูกอันนี้นะ
มาลัดมาลัดอยู่เฮือน <laughs>
อันนี้ของปลูกเขาอันนี้
เจ้าของเจ้าของสวนทุเรียนหนึ่งต้น <laughs>
เดี๋ยวจะเอาเห็ดมาให้ดูมีเห็ดอยู่
หนึ่งต้นก็ได้กินแล้วนะครับมีหนึ่งต้นนะครับเดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่งต้นทุเรียนเจ้าของสวนทุเรียนหนึ่งต้น <laughs> ปลูกแล้วได้กินแล้วนะครับได้กินมาจากปีแล้วฮึหมักทุเรียน
สี่สี่
หมักทุเรียนได้กินมาสี่ปีแล้ว
นี่เห็ดเห็ดเอามาก่อนหน้านี้ เอาดูเห็ดใหญ่นะ
เจ้าไปภูเขาก็ว่าเอามาซื้อมาแล้วน้ำทุ่ง
ฮะ
เขาก็ว่าซื้อมาแล้วน้ำทุ่ง
เสียงมันเข้า
เสี่ยง
บริซื้อมาแล้วเห็ดมาเข้าตู้ไว้แล้วเอามาแต่ดงมันมันฝนตกเนาะบริเห็ดซื้อได้
กล้องเลย
อย่างนี้ไม่ซื้อเขาหรอก่เพราะบ้านเรามันเยอะแยะเรื่องอะไรจะไปซื้อเขา
นี ครับ เอ๊ะยังกินมันอย่างสีแซ่บ
มกใจ
แล้วแต่คนชอบจะหมกจะแกงจะต้มอะไรก็แล้วแต่ แล้วแต่ชอบกระเดือกระปุก
แจ่วเนาะแจ่วกระแซ่บ
ตัวจะไปถ่ายเอาเจ้าพวกจากถุงเนี่ยถ่ายเอาแต่จะวาง
แจ่วเฮ็ดกระแซ่บ
เอาตัวเอามาบางสี่เข้ามันเราไปเอาก็เลียดไปเอา อาก็เลยเข้าตู้ไว้ยังมันเหี่ยว
อืมโบของแท้ตัวนี้ของแท้ สอนพี่น้องเป็นแต่แซ่บขนาดพระเบิ่งดู นะครับ ทรัพย์ในดินสินในน้ำเลยนี่ นะครับ มีทุกอย่าง
ไงจ้าสวยๆเลยค่ะดอกใหญ่ๆ <laughs> แต่ว่าคนโชว์แต่เท่าไปหน่อยนะคะ
<laughs> คนก็
ยายนะคะยาย
คนก็เฮ็ดจะเผื่อเท่ากันเผื่อ
ยายนะคนหานี่คือยายยายเก๋แล้วยายไปหาคนเดียว ยายไม่มีแฟนนะคะ
อืม แน่
ยายยายอยู่คนเดียวค่ะ
ไม่มีแฟน
แฟน แฟนเขาไปอยู่อีกที่นะคะว่าที่เยอะค่ะ
เป็นเป็นเอียงก็ อยู่กับปู่ฤาษี
อยู่กับปู่ฤาษีเขาเป็นฤาษีถ้าจะขอเลขขอหวยก็เชิญได้เลยนะคะ
ปฏิบัติพัดดีเพิ่นอยู่นี่
ค่ะ
อยู่อาสม
ได้แค่นี้เป็นฤาษี เข้าถุงพุทธเฮ็ดบนขอนเนาะข้างลุงสีเป็นยังเพิ่นเบิ่งเลยเนี่ย้
โอ ป้าป้าป้าพาไปเบิ่งหน่อย
ออกใหม่ๆนี่สวยเลยเห็ดบดนะ
ยังวอมเลย
ดูเลย
พาไปเบิ่งหน่อยเบิ่งเบิ่งเฮ็ดบดอยู่ในสวน
เกษตรพอ
หนึ่งไร่
ค่ะแล้ว ข้าง
มีอยู่มีกิน
เก็บเห็ดเข้าถุงก่อน
มาเร็วมาเร็วมาเร็วอยู่อยู่ใส่เกาะ จะพาไปดูเห็ดขอนนะครับเห็ดเห็ดขอน
คือเพิ่นยังไปก่อนแม่ อืม
เห็ดบดเพิ่นมานะครับ
อันนี้เกษตรพอกินของเราไป
เกษตรพอเพียงเกษตรพอกินมีอยู่มีกิน
เห็ดเอาเฮ็ดทำตัวหน้าฮะล่ะ
ไม่ต้องซื้อ
เก็บไปชุดนึงแล้ว
นะครับ โอ
แล้วก็เลยบุมีเหลือเก็บอันนี้น่ะ
้นี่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 ครับ ปกติเขาขายอยู่ตลาดโลโลละร้อยยี่สิบเนาะโอ้โลละร้อยยี่สิบ
ที่จริงมันก็เยอะแยะ ที่จริงก็เยอะแยะ อืม โอ้ยเสียดายเก็บก่อนเลยเก็บก่อนแล้วเหลือแค่นี้
เออตอนนี้เหลือสองสามดอก
เอาไปพูนทั้งพูน
ไปไปชมนะครับ
นี่นี่เพิ่งปลูกนะคะนี่ยางนานี่
สวนโอ้นี่เพิ่งปลูกยางนา
นี่อะไรประดูค่ะ
ก็ดู
ประดูประดู
น้ำเต้าก็มีน้ำเต้าก็มี
เนื้อที่หนึ่งไร่ จ้าเนื้อที่หนึ่งไร่
ไปเบิ่งน้ำเต้า
นี่ก่อนนี่ก่อน
เนื้อที่หนึ่งไร่
เกษตรพอกินเนื้อที่หนึ่งไร่ไม่ต้องเดือดร้อน
มีอยู่มีกินเกษตรพอเพียง นะครับ อยู่ได้เนาะบ่บ่
นี่
บ่ได้อัน
ไม่ไม่เดือดร้อนอยู่ได้นี่
เออนะครับอยู่ได้นะครับอยู่ได้อยู่ได้
นี่ก็เป็นผัก นี่กำลังปลูกมะเขือยางนาต้นดู
ถ้าโดนล็อกดาวน์
ใส่ต้นไม้คนเบิ่ง นี่
เป็นโควิดก็อยู่ได้เนาะอันนี้
นี่นี่นี่ ไม่ต้องไปซื้อผักนอกบ้าน
ครับปลอดสารพิษเนาะปลอดสารพิษ
สารพิษ เนี่ยหมอน้อยกับมีซี่ท่านเบิ่งดู
นะครับ คืออันหมอน้อย ไทยย้อเอิ้นหมอน้อยนะครับ
หมอน้อยบ้านเรา
บางบ่อนก็เอิ้นหมาน้อยผมว่า นะครับอันนี้ต้นมะละกอปลูกใหม่เนาะอันนี้ปลูกใหม่
มะละกอขึ้นใหม่อันนี้ก็
โอ้อันนี้เขาเอิ้นอัน
กินทั้งปีหมักน้ำเต้า
น้ำเต้านะครับหมักน้ำนะครับ
น้ำเต้าหมักน้ำ
หมักน้ำเต้านี่นี่
เพิ่งจะออกหมากน้อยข้างล่าง
โอ้นะครับ ผู้ใดสนใจอยากซื้อก็มาได้นะครับแวะมาได้ที่สวนนะครับ
ไอ้
อืม
น่าจะมาถ่ายตอนช่วงผลไม้เนาะเยอะๆหลายๆค่ะ
ครับผม
ไม่ต้องบู๊อยากได้กินหลาย
เอ่อนะครับพูนพูนบึดนะครับ หมักน้ำเอาไปนึ่งบ่พี่น้องเอาไปนึ่งนะครับ เอาไปนึ่งกินนะครับ
มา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 ถ่ายทำตอนที่มันเป็นหมากไม้แต่ว่าตอนนี้หมากไม้บ่มีแล้ว
อ๋อ
มันมัน ก็ไปย้ายออกไปแล้วโต
ช่วงกัน หมด หมดฤดูเนาะ
หมดฤดู
หมดฤดูแล้วนะครับ
ไอ้ไอ้นี่เกาออกไปแล้วมันหมดหมดฤดูแล้วส่วนมากมันบ่ค่อยมีอย่าง
นี่สับปะรดนะครับสับปะรด สับปะรดสับปะรด
แต่พักพื้นบ้านเรานั่นแหละ
อืม เก็บกินได้ทุกอย่าง ปลอดสารพิษ
มันหูพวกพักพริก
ไร้สารตกค้าง
พริกอยู่ข้างในไปเลย ยุงเยอะบ่เข้า
ครับ เบิ่งมาหูโอ้ย พูดอ่ะพูดอ่ะพูดอ่ะ
ครับเออเขาเก็บไปแล้วก่อน
ดูมะละกอมะละกอนะครับมะหู
เบิ่งเบิ่งเวลาย่างอย่าเหยียบต้นไม้อาได้นี่กำลังปลูกกระเจี๊ยบเขียวนี่ดองหมดนี่
โอ้กระเจี๊ยบเขียว
กับหมักข้าวโพดนะกำลังปลูกกำลังลง
ทุกพื้นที่มี ต้นไม้ที่กินได้หมดนะครับเดินระวัง
เออเวลาย่าง ระวังเหยียบผักเสี้ยนระวังเหยียบ
อันนี้พริกเกลือเนาะอันนี้พริกเกลือ
เขือ
พริกเกลือกำลังเป็นหมากนะครับ
อ๋อมังคุดงามนี่มันเป็นอย่างอันนี้พริกไทยนะ
อันนี้ต้นพริกไทยอันนี้พริกไทยพริกไทย
พริกไทยต้นเหลือเพิ่นเบิ่งแล้วต้นหันดอกดอกดอกนม้
โอ กำลังเป็นดอกนะครับพี่น้อง
พริกไทยเขาคือบอกให้เพิ่นเบิ่งต้น
เอาไปพัดเพชรเด้อครับนี่ สนใจอยากได้มีที่สวนนะครับเบิ้ลระบอหมากมังคุดนี่
คุณคุณกำลังออกดอกพริกไทยเห็นเราปะ
อันนี้ต้นมังคุดนะครับ
มังคุดหมดแล้วเพิ่งจะหมดมังคุด
ผู้ใดว่าอีสานปลูกบ่ได้เบิ่งเด้อนี่ต้นมังคุดนี่ฮะ
เยอะแยะมังคุดก็กินทั้งปี
นะครับ เป็นหมากแล้วแล้วผมก็กินแล้วนะครับหลายครั้งแล้วมังคุดนี่หวานไม่มีรสเปรี้ยวเลยมีแต่รสหวาน นะครับ
มังเงาะก็เป็นทั้งปีที่หนุ่มไปอยู่ใน
โอ้อันนั้นต้นมะเงาะนะครับต้นมะเงาะสูงจังหน่อย
แต่ว่าบุเข้าไปข้างในมังคุดยานาง ข้างในเข้าไปบริเบียไหมไม่เยอะกำลังเกิด
ไปดูทุเรียนดูทุเรียน
เดี๋ยวโซ่ขึ้นเบิ่งนี้
ครับ อันนี้ลิ้นจี่นะครับต้นลิ้นจี่ อันนี้หม่อนหม่อนเบอร์รี่เนาะหม่อนเบอร์รี่นี่ตัวนี้
มันเบอรี่
ตัวนี้หม่อนเบอร์รี่นี่นะครับ หม่อนเบอร์รี่นี่โอ้นี่นี่นะครับนี่ ออกหมากนะพี่น้องนี่ นี่นี่โอ้หม่อนเบอร์รี่นะครับนี่นี่ เปรี้ยวๆหวานๆนะครับหม่อนเบอร์รี่นะครับนี่
แกบอกบ้านมือเช้าที่ของคุดตัว เนี่ยอันนี้นี่นุ่มสวยๆ เอาไปกินนะ
โอ้โอ้โอ้คล่อง <laughs> ลูกท้อลูกท้อประเทศไทยอันนี้
มังคุดเก็บ
บ้านเฮาเอิ้นหยังก็มักมอนไข่เนาะ
มอนไทย
บางบ่อนบางที่เพิ่นก็เจ้าก็เอิ้นอันมักไข่นะครับ อานี่นี่มังคุดเหลือลูกเดียว
นี่มังคุดเห่ลือเหลือแค่นี้ กำลังน้อยอยู่พอเก็บออกเบิดแล้วมื้อเช้านี่
โอ้นี่ครับเหลือลูกเดียวเนาะเหลือลูกเดียวครับผมของแท้
เออเพิ่นเบิ่งของแท้ ไม่เพิ่นว่าเก็บ
เมื่อก่อนนะก็มากินอยู่สองหมาก
เบิดแล้วมันเริ่มที่ออกอีกแล้ว
เอ้า ผู้นี้ก็มาน้ำนี่
ฟาลันออกไปฟาลัน
ฟาลัน นี่ไฮไลท์นะครับอยู่ที่ต้นทุเรียนนะครับ
ระวังเหยียบระวังเหยียบบอกครับด้วย
พี่น้อง นี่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 
นี่แต่ต้นไม้กินได้ยังไง
สูงประมาณเท่าไหร่นี่ ห้าเมตรบ่ได้บ่ฮึ
ตาย หกเม็ดเจ็ดเม็ดอยู่แล้ว
มากหันเบิดแล้วเนาะ
หักไปแล้วผมมาถ่ายตอนที่มันเป็นหมากเอ้ยซอยเห็นย่างเนาะ
อืม นะครับนี่นี่นี่
อันนี้ก็หม่อนละ
นี่นี่โอ้สุดยอดนะครับสุดยอด นี่ทุเรียนนี่ได้กินแล้วนะครับผมก็ได้กินสองสามครั้งเลยนะพี่น้อง อร่อยนะครับหมอนทอง
หม่อนพันไข่
นะครับหมอนทองอันนี้กับมอนเบอรี่นี่ เกษตรนะครับ โอ้นะครับสุดยอดสุดยอดพื้นที่เท่าไหร่ก็
หนึ่งไร่
หนึ่งไร่นะครับ
แล้วก็ครึ่งครึ่งงาน
ครึ่งงาน
มีโรงสีด้วย
มีโรงสีด้วยนะครับสีข้าวกินเองพร้อม
กินอยู่นี้ทำกินเองเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่
เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ นะครับ
ทุกอย่างสตอก็
สตออันนี้ เห็นแต่เห็นเห็นแต่ต้น
มันสูง
หมากถ่ายบ่ฮอดนะครับ
อันนี้อันนี้เขาฮ้องแต่ภาษาไทยนุ่มบางอย่าง แต่เราได้ฟังออกดอกเห็นออกดอกเยอะๆนี่ลูกยางกันแล้วออกดอกเยอะ
ลูกยาง เออลูกยางลูกยางหน่วยสีม่วงม่วง
มันชุกละได้กินรอบนึงเลยนี่
ครับครับ
อันนี้กับกระลิงปิง
ตะลิงปิงไงนี่
มากมันเบิ้ลเริ่มกระลิงปิงเห็นได้มีมากเริ่มเป็น
โอ้ตะลิงปิง ครับโอ้นี่ไงตะลิงปิง มีอยู่มีอยู่สองลูกครับ
อันนี้หัดปลูกเด้อบอกเขาได้นุ่ม กระเดือนี่ ต้นอย่างเขาห้องกระเดือเนี่ยต้นอย่างกระเดือ
โอ้ อีลอกบ่แม่นหยังกระเดือกับอีลอกคนละอย่างบ่
มัน ภาษาไทยเขาเรียกอย่างก็กระเดือดีนะเขามีอยู่
จักบ่ฮู้จักผู้ไทยก็ได้ <laughs>
บวกกระปลูกกินเอง
บวบกระปัวกินเองนะครับ อันนี้หยังฝรั่งอันนี้
กำลังกำลัง
บ่ได้เยดโนโอเคอยู่บ่นี่ฮัน
โอเค
ฝรั่งนี่
นี่
กำลังห่อนะครับ มีทุกอย่างมีทุกอย่างนะครับ โอ้
อ้อมไปคุณมาอื้ออ้อมไปคุณล่องไปค่ะต้นผักนาของมาอื้อล่องไปโลก
มีเบิดนะครับ
ยี่หล่าไปกินเห็นไหมงามๆหลานเนี่ยยี่หล่านะ
โอ้นี่บ่ยีรายีราโอ
นะยี่หล่าหันงามพอตัวเอง
้
อ้อมลงไปทางพุ่นเลยเธอนะทางต้นไม้เขาเลยลงไปเลย ไอ้บังดูเอาว่าเฮ็ดกำลังออกเลย
นี่อ้อมมานี่อันนี้กระดอกกาเจียวอันนี้กาเจียวบอกเดียวเพิ่นย้ายป่านมาไว้บ้าน
ไปเจียวอีนอกบอก
อยู่ไสอยู่ไส
นี่
นี่บ่
นี่แหละกระเจียว
เออ
กระเจียวโอ
นี่กำลังปลูก้
กระเจียวเนาะ
ดอกกระเจียว
วันมันเข้าใกล้ๆนี่
ส้มโอไม่มีใครกินดูสิมันหล่นหมดเลยนะเยอะแยะ
ฮะ
ส้มโอเยอะแยะนะครับส้มโอนี่ห้อยอ้นต้นเอ็นเต้นนะครับภาษาอีสานมาละครับวันนี้เสนอคำว่าอ้นต้นเอ็นเต้นเนาะผู้นาดอกมะอึกอันนี้พี่น้องเอาไปแกงใส่หน่อไม้เนาะ คือสิแซ่บพุ่นป่ะ โอ้ยขึ้นนำกันเลยอันนี้นะครับ สวนนี้สวนนี้สิ่งที่เด่นก็จะมีรายได้จากขายอย่างก็เฮ้ ขายเพกาเนาะ เพกาหรือว่า
อเมริกาเป็นรักนะ
หมักลิ้นไม้นะครับ เป็นลักนะครับหมักลิ้นไม้บ้านเฮานี่แหละหมักคอมเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดลืมแล้ว นี่นี่นี่หมักคอม ลืมแล้วบ่สมัยยังน้อย ลืมแล้วบ่ยังบ่ทันได้สุกนะครับ กำลังเป็นดอกหมักคอมนี่นี่
นี่นะเห็นขวดเนี่ยกำลังคุยคุยอยู่ขวดใหญ่นะ
นะครับ อ่านะครับ
ปลักพ่อนะ
ทุเรียนค่ะเด็กกำลังขึ้นถ่ายแล้วต้นพริกต้นทุเรียนค่ะนะ